สามพัน
อ๋อๆ
อ่า แล้วก็กับค่าไม้ค่าตอกก็ยังบ่ทันได้มี
โอ้ตอนนี้นะค่าสร้างได้แล้ว
ซื้อไม้ อ่า มีค่าสร้างก็ยังบ่ทันได้ครบเดะ
โอ้หาก็ได้
อ่า ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งค่าสร้างนะสามหมื่นบ่
อ่า สามหมื่นทั้งหมด
หาก็ได้หมื่นห้า
ก็ได้หมื่นห้า
โอ้โอ
แล้วก็ ถ้าว่าเฮ็ดตัวนั้น้ปุ๊บน่ะรวมกันน่ะ
สี่หมื่น
ค่าสร้างน่ะสี่หมื่น
โอ
แต่แต่ตอนแรกน่ะเว้าแต่เฉพาะตอนนี้เพิ่นก็ยังเว้าว่าสี่หมื่นแล้วอะนะบัดนี้เพิ่นลดให้
้ โอ
อ่าสามหมื่น
้ พี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะมาเฮือนบ่าวสวนพี่น้องเอ้ย
แฮงเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อกับซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะเป็นยังว่าชาลีนะ
โอ้ยตายแล้ว
โดยสบายดีป๊าด
เรียนต้มเรียนต้ม
ว่าชาลีเห็นแล้ววันนี้ เกือกขี้ต้มคักวันยัง เอาขอบใจหลายๆเด้อทุกคนเด้อโดยขอบใจขอบใจ
เออดิ
ว้าทางหลังบ่แซน มึงดูบ่แซนว้า บ่แซนวัดรอเลยวันนี้ โอ้ บ่แซน
ว่ามันมันก็สาดคือเขากินนี่รถเรา
บ่แซนเจ้าบ่แล่นไว้เจ้าเราแล้วแล้วเจ้าเราหันหลังใช่กี่นี่
อ๋อสูงแน่แน่เห้นื่อยเนาะ
โอ วัดเลยบ่แซน้
โอ ตัวเฮ็ดได้บาดนี่เฮา
เบิ่งหา
อย่างนั้นเป๊ะลูกชิป
ฮะ เออ
โอ้ ขอบใจเด้อบ่แซนเด้อทั้งเปื้อนทั้งขึ้นเนาะ
คักแน่ดี เนาะเราเจ้าของเราเจ้าของบ่ได้เพื่อนเนาะ
โดย <laughs> เจ้าของอยู่ไหน
เออ
เพื่อนแล้วจะขอเป็นรถครับ
เออ โอ้จะได้เพื่อนดิ
โอ
สองรอบแล้วข่อย้เพื่อนนี่
เออ
เอาเอาขอบมุกขอบใจหลายๆท่านทุกคนเนาะ
ไปอาบน้ำใหม่ได้ค่อยว่าคักแรกบ่คักแรก
เลย
เปลี่ยนแล้ว
อุ้ย
<laughs> อุ้ยว่าบ่แซนมา เอาบักหลาสบายดีได้ลูก เอาอีหลาไปใส่อันนั้น อ้าว ป้าพี่น้องไอ้พุ่นน่ะรถค้าเราอ่ะ อืม อืม โพดโพเนาะ สิออกได้บ่ว่าแสนบัดนี้
บ่ขาไปต่อไป
ฮะ
อายุตัวเมื่อน่ะ
เฮาสิไปอวยทางใดซะ
มันลงห้อยเด้
เฮาสิไปอวยทางใด เล็งไปเลยเนาะ เลย นะพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนเนาะ อืม อืม เอาสบายดีเด้อบ่าวเวียงบ่าวบด
โดยสบายดี
ขอบใจหลายๆเด้อที่ออกให้กำลังซอยเมื่อกี้นี่
โดยโดย
บ่อยู่ว่าสิบอกให้บ่ให้เข้ามาตะกี้พุ่นเนี่ยตอนชุบรถบ่แซนเจ้านี่มัน
บ่ หลานชายเจ้าน่ะว่าสิบ่เข้ามาว่าจอดนอกนะแม่โอ้ยรถบ่แสนยังอยู่ในน่ะตัว
เออรถบ่ลาวเมื่อวานนี่อยู่นอกพุ่นเนี่ยยังคาเนาะ
อืม
เนาะ
โพดว่าเนาะ
ยังคา
เกือบบ่รอดได้กินนี่
มันมันบวมนะได้ดินมันเป็นดินทรายนี่
อืมออกบ่ได้ดอกมื้อนี้ฮะ
ได้อยู่ดอก
บ่กล้าออกแล้ว
เอากับเว้นเนาะ
โอ้
บ่ขาขาออกสิบ่ปานใด
โพดว่าเนาะ
หรือว่าอาจจะไปทางใหม่ช่วงที่แห้งกระเต็กแท้
เราต้องไปคลองเก่านี่เนาะ
แม่น
ผู้ใดต้องแล่นขึ้นอวยรถอยู่เทิงพู้นแหละ
ไปทางใหม่แห้งกิโลได้ คำว่าคำว่าไปทางใหม่ก็ให้เราเคลียร์ให้ให้เราหาพันต่อพันแต่ในเด้อทางไหนยันมันเหยียบ
อืม พด แม่นหาตัดต่อออกเนาะ
แม่นยันตีน
อื ม โอ้กระบะบ่แสนเด้อข่อย เนาะ แก้ออกแก้ออกมีอยู่เสื้อข่อยเจ้าสินุ่งบ่ เจ้าสินุ่งบ่มีได <laughs> พึ่งอ่ะ อ๋อแล้วว่ะ
ปวดโพเนาะ
โพดโพบักโม่มักแตงเนาะ อืมเบิ่งอ่ะ
อ๋อ
เร่งแห้งอันนี้ลูกชายเพิ่นก็เนาะสบายดีเด้อบ่
บ่บ่เขาบ่ได้แฮงมันก็บ่ขึ้นได้
แม่น
บัดนี้ต้องเอา
บ่ตีผู้เร่งหรอกน่ะ
ไปเอาซี่คูณซี่ได้เลยบุญเลย
บ่ตีผู้บ่ตีผู้เร่งหรอกเนาะในขี้ตมบ่
บ่ เงินจุบกันเงินจุบกัน
อ๋อ
ดีนะควันมันยังบ่ดำออกเนาะบ่แซ่เนาะซั่นละพอแห้ง อืม
พัดให้ข่อยแหน่
โอ้ อ่ะปัดให้บ่แซนนี่ล่ะปัดให้บ่แซนนี่ อ๋อปัดเราไปตีเราแห้งๆบ่แห้ง
บ่อยากเอาได้เดือดหนาว
ดินออกนะ พัดเพราะว่ามันขี้ดินออกอะนะ
ปัดบอนขี้ดินน่ะลูก
เอาน้ำได้ป่ะแจ๊ด
จักหน่อยมันก็คู่ว่าแซนเอ้ย
น้ำมันนอกบ่เผาเฮ็ด
อ๋อเลย
ให้มันแห้ง
อ่ะพี่น้องก็ย่างมาเบิ่งพี่ก่อน พี่ทางพี่ก็ได้ อืมพี่บ่าวสวนก็ลุกคุกกั่วอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีบ่าวสวน
สบายดี
โดย
สักกระเป๋า
เป็นยังว่าเสรีนะ
สักกระเป๋าก่อน
ล่างต้องเอา
โอ้กระบะบ่าวสลีแล้วข่อยก็ได้ ก็บ่าวแสนเกือกจ้ามันหมูน้อยเกือกกี่ตม
มันเป็นยาฝนนะช่วงนี้เจ้าเรียกว่าเสียงข้างกันเจ้า
แม่น จักคนอยู่มื้อเช้านี่
สองคนกับมาเวียง
อืมยังขึ้นเนาะ
แม่น
อันนี้เกือบได้กี่นี่
เลยไปนั่นนึงกิน
มันเกือบบ่ขึ้นเนาะ
เกือบมองเดียวกันได้ที่ไหนเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าโยเจาะน้ำแหละเอาน้ำมาแต่ไส
ฮะ
เอาน้ำมาแต่ไส
เอาน้ำน้องน้องสาว
โอ้ โอ้โอ้โอ้มาบัด เออมาบัดนี้เปลี่ยนแปลงไปบ่อนอยู่แล้วก็คักปานหยังบัดนี้
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันอยู่แล้ว
แต่ ตอนนั้นเราเฮ็ดอันเฮ็ดตายามันฮักตอนน่ะมาบัดนี้เราเฮ็ดใหม่
ยาน ยานโต๊ะนะครับ
เออ
อยู่ไปมันมีมันอยู่อันนี้สบายแล้ว
แม่น โดย เอาเอาดีใจนำ เออยังก็ได้แล้ว
ผู้ใหญ่มาสร้างก็ดีใจน้ำน้ำ ผู้ใหญ่มาแฝงเพิ่นนั่นแหละให้
โดยโดยโดย หอยยิ้มมีแต่หอยยิ้มแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ย
อืม
บ้าบ้า
เออพอแล้วอ่ะ อืม เพิ่นเจาะน้ำให้โอ้โธ่ ระวังได้อีหล่าเอ้ยเหยียบเล็กตะปูเลยนะ อ่า
ได้อย่างนี้ครับ
อืมใครออกน้ำมันก็หาง่ายเนาะ
โอ้ยเอาน้ำยา
เออ
น้ำน้องนี่นี่แหละน้ำน้ำสะ รถที่สี่เลยแหละ
ฮะ
รถที่สี่แหละ
บ่
โดยรถที่สี่ตัด
เออ
สิสิจ้องกับผู้สิแล้วอยู่ดอก
โอ้อืม
ประมาณ
เนี่ยสบายดีด้วยอีหล่ะ
สบายดีอะไร
มาพี่ลูก
ปลาบุญได้มั้ย
สบายดีลูกสบายดีอ่ายังบ่ลืมบ่
สบายดีปลาบุญได้ ยังมาดื้อ
เออ
สบายดีปลาบุญพอเป็นเลย
เออสอนเอาเดี๋ยวก็เป็นทุลูกลูกทุดูนบมือดู
เด้อเด้อ
นบมือลูกเออจังซั่นล่ะ บ่ตกได้หันผู้นี้ตกได้ลูก
โตขมั่มจะดื้อจะดื้อจะดื้อ
อืม แม่เพิ่นบ่ได้มาเลยบ่
บ่ได้มาเพิ่นก็ไปอยู่
อืม
ว่า เอาเหล้าเพิ่นพาไป
อืม
เอาก็ยัง
แล้วอันนี้ตัวตัวนี้ก่อนเนาะ
แล้วที่นี่ก่อนยังฝนยังตกทางยังยากเลย
โดยโดยไปยากเนาะ
โดยไปยาก
เอาเอา
ไปอยู่
โดย บ่ยากบ่ซ่าดอกบ่สวนเด้อคันเนื้อคู่กันอยู่ไสก็มาหากันคือเก่า <laughs>
เมา โดยเมื่อวานนี่เพิ่นเพิ่นก็มา
เมียน่ะบ่
บ่เบาเบาเล่าเพิ่นก็มาเมื่อวานนี่ทั้งเคยไล่
โอ้ อื
เพิ่นมาสองคนตาม
ม
ทั้งบ่าวจอยบ่าวแทนนำ
อืม
เฮาก็อยากลืมแน่กับบ่าว
หลายคนเนาะ
หลายคนแน่
อืม
เอ้ยบุญให้เฮาจื่อ
จื้อแล้วบ่มาก่อนหมู่บ่
<laughs> โดยมาก่อนหมู่
<laughs> มากับบ่แซนเนาะ
โดยมากับบ่แซน
มื้อเดียวกันกับบ่แซนเนี่ยเราจื้อแล้วเราตกได้ลูกหล่ะ อ้าผู้ มีแต่มังหญ้าส่งเพิ่นพู้นน่ะอืม
มีแต่บางอย่างเต็มหมด
โดยโดย
เจาะง่ายสองบอนนี่
อ่ะมันเป็นหยังคือว่าหยัง
มันสิมี
มีหินบ่
มีหางไม้ใหญ่
โอ้
ประมาณครึ่ง ถ้าลงจับก็ได้โดย
มันมีหักไม้ อืม โอ้คันจะขึ้นไปเจาะอยู่โพนนี่คือสิคักเนาะ
เฮาว่าอยากได้ในโพนนี่เพิ่นว่าขึ้นบ่ได้รถมันเอียง
เออเพิ่นว่าบ่
โดยก็เลยเอานี่
คือบ่เข้าโพนพวกนี้ก็เอียงคือกัน
เอียงกัน
อื
อยากได้โพนบ่
ม เออๆๆๆโดยโดยเอาเอาตักน้ำให้เพิ่น
โดยโดยโดย
โดยเอาให้ทางเบาสวนเราตักน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า เอาล่ะไปปันน้องนำเด้อลูกเด้อ อ่าสี่คนบ่เจ้า ฮะ อ้าวอืมไปไปแบ่งน้องเด้อ อืม เฮ้อจ้ะ มาบัดนี้เฮือนซานเพิ่นก็ม้างเลยเนาะบ่แซน
โดยมาม้าง อันนั้นเบิดแหละพี่น้องเอ้ยแล้วเบิดแหละเนาะม้าง
โดย <laughs>
<laughs> ม้างแล้วเบิดแล้วยังเหลือแต่ นั่นนะบัดนี้
เสานี่ก็เอาลงบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้เสาบ่ได้ลงมีแต่ต่อขึ้นไปอีก
ต่อต่อขึ้นบ่ต่อเสาต่ำบ่คือว่าเฮ็ดสองชั้นบ่หรือว่าเฮ็ดชั้นเดียว
อา ชั้นเดียวแต่ว่าเราต่อเป็นเป็นต่อให้มันขึ้นอีกนะมันมันต่ำเด้นี่
อื
เรายังสิเทคานเทเทพื้นเทหยัง
ม ตัวนี้สิเอาคานขึ้นอีกแล้วสิต่อเสาขึ้นอีก
อา อ่าต่อเสาขึ้นอีกให้มันได้ทรงมันซี้นะถ้าว่าเราสิเฮ็ดส่ำนี้เลยก็
โอ้
มันต่ำ <laughs> มันต่ำอะนะ
มาขึ้นไปแล้วเฮ็ดโมเดิร์นบัดนี้บ่
อ่าทรงทรงโมเดิร์นนะ
โอ้แล้วไปเฮ็ดเรือนต่ำนี้คิดว่าเฮ็ดสองชั้นบ่ซั้นเนาะ
อ่า บ่
แล้วบ่ได้เอาปูนก่อบ่
หึว่าสิเอามาโซล่าว่านะ
โอ้เอาไม้เชอร่าเอา
อ่าก็เว้าเว้าไปตามตามนั้นน่ะแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมันยังเฮ็ดมันยังเฮ็ดบ่ได้เราก็มันยังทันได้บ่กับงบเราหั้นแหละมันยังทันได้พออะนะ
โอ้งบทันได้พอ
อ่าก็มันก็มีเป็นบางอย่างเด้
โอ
มีเป็นบางอย่างเราก็ยังนะยังเฮ็ดบ่ได้นี่นะ
้ อ๋อๆๆตอนนี้
ไม้ก็ยังไม้ก็ยังบ่ได้สั่งมาแล้วก็
อื ม
อ่าแบบว่าเราเราไล่ตอนที่เราไล่เราก็ไล่คร่าวๆไว้เด้เราก็ไล่แบบว่ารวมยอดรวมเบิดซี้นะถ้าว่าผู้ใดอยากอยากอยากสมทบอิหยังมันมีอิหยังก็แล้วแต่แล้วเราก็มาสมทบกันซี้นะ
ผู้เล็กผู้น้อย
มันมีเป็นบางอย่างเด้มันบ่ได้มีเบิดทุกอย่างซี้นะ
อืม ตอนนี้มีหยังแหน่แล้วสะพ่อแสน
ก็ค่าสร้างค่าสร้างหมื่นห้า
โอ
กับอีกอันว่าเงินผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาอีกสามพัน
้ อ๋อๆ
อ่าแล้วก็กับค่าไม้ค่าตอกก็ยังบ่ทันได้มี
โอ้ตอนนี้น่ะค่าสร้างได้แล้ว
ซื้อไม้ อ่ามีค่าสร้างก็ยังบ่ทันได้ครบเดะ
โอ้หาก็ได้
อ่าครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งค่าสร้างน่ะสามหมื่นบ่
อ่า สามหมื่นทั้งหมดน่ะ
หาก็ได้หมื่นห้า
ก็ได้หมื่นห้า
โอ
อ่าแล้วก็ค่าไม้ก็ไม้ก็แต่ว่าจะไปเอารายการมาไว้แล้วแต่
้ อืมแต่หากบ่ทันได้บ่ทันได้มีงบอืม
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีงบ อ่าซื้อไม้น่ะแปดล้านแปดล้านปลายแหละแต่ว่ายังบ่ได้ไล่วงกบเทื่อเดะ
โอ้รวมทั้งเบิด โอ้
วงกบยังบ่ทันได้ไล่วงกบก็
วงกบกัน
วงกบก็ห้าวงปองเยี่ยมนี่ก็ห้าปองแล้วก็วงวงวงยืนอ่าวงแปดสิบอ่าปองหนึ่งแล้วก็วงใหญ่วงหนึ่งอ่าพอดีเป็นอ่าห้าหกเจ็ดเจ็ดวงนะทั้งหมดน่ะแต่ว่ามูลค่าก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าสิเบิดเท่าใด
อืม โอ้ โอ้ เฮ็ดสองห้องนอนบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้ ก็เราก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นห้องโถงให้เพิ่นแหล้วก่อน
โอ้เฮ็ดเป็นห้องโถงก่อนเนาะ
นะ เอาง่ายๆคือเฮ็ดเป็นโตเรือนทรงทรงเรือนก่อนนะอา
เฮ็ดทรงเรือนให้เพิ่นนอนไคกว่าบ่มีบ่อนอยู่ว่าซั่นซะ
อา อา ก็คือขั้นห้องขั้นห้องก็ยังบ่รู้ตอนนี้ยังสเต็ปก่อนนะว่าแล้วก็
ตามเงินตาม
อ่ามันคันเราสิเว้าว่าอันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี้บัดบัดกำลัง <laughs> เออ
เงินตามทองเราก่อนเนาะ ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นอ่าบอกมาก่อนเนาะ
อานะมันก็ขึ้นอยู่กับงบแม่นบ่ล่ะ
โดย โดย
การเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานถ้าว่างบเราไป
ถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยเลาอยากสมทบเลาก็ยินดีเนาะพ่อแสนเนาะ
อา มันยังมันยังก็ค่อยเฮ็ดไปอะนะเราก็ช่วยถ้าว่าบ่มีเราก็เฮ็ด
โดย ยังหลายอย่าง อืม เฮ็ดไปส่ำนี้ก่อน
ซื้อเครื่องซื้อของเอ่อตามงบประมาณเราหั้นแหละเราก็ซื้อ
อืม
ตามงบมานะ
หากค่อย
ถ้าว่างบงบแบบว่าอันนั้นก็มันก็
มันก็บ่แน่นอนเนาะขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นคือกัน
อาๆมันก็แล้วแต่อาๆ เราก็จั่งใดจั่งว่ามันบ่ค่อยโอ๊ยจักสิว่าจั่งใดข้อยก็
อืมเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
<laughs> เออ
ค่อยเฮ็ดค่อยทำไคดอกมันมีฮ่มส้น
มันมันอ่า อ่าก็อยู่เฮ็ดไปแหละพี่น้องไปตามสเต็ป
อืม เออ
ถ้าว่ามีผู้ใดมีก็สมทบกันหั้นนะค่านั้นค่านี้เราก็แจ้งกันผู้ใดมีหยังก็มาแจ้งกันว่าเออข้อยมีอันนี้ข้อยมีอันนั้นก็มาแจ้งกันหั้นนะ
โดย โดยโดยโดย อื ม
พอได้สมทบกันหั้นนะ
อันอันค่าสร้างสามหมื่นนี่แล้วเบิดเลยบ่หรือว่าแบบใดบ่แสน
อ่าแล้วแล้วเบิดเลย
โอ
เฉพาะแต่ตัวเรือนซื่อๆนะตอนแรกน่ะว่าสิเฮ็ดสิก่อทางหน้าออกบัดนี้น่ะคุยกันใหม่อะบัดนี้
้ ทั้งมุงทั้งหยังครบเครื่องเบิดเลยอันสามหมื่นนี่
อา
ถือ
แล้วเบิดเลย
ก็ถือว่าโอเคอยู่บ่เจ้าว่า
แต่ว่าแต่ว่าทาง ทางหน้ายังบ่ได้ก่อออกถ้าว่ารวมทางหน้าสี่หมื่นอ่า
อืมมีมีแต่ตัวทางเทิงซื่อๆ
อาๆมีแต่ยังบ่ได้มีหน้ามีหยังใด
โอ้ทางหน้าอันเป็น
เป็นเทิบน่ะยังบ่มีแต่ก่อนน่ะ
เป็นเทิบยังบ่มีคันออกทางหน้าต้องมีสามเสาอีกบ่
อาแต่ก่อนน่ะว่าสิเฮ็ดไปซั้นแล้วบัดนี้ก็ก็ตัดออกแล้วตอนนั้นน่ะตัดในส่วนนั้นออกถ้าว่ามีทางใดก็เฮ็ดต่อให้เพิ่นได้ตอนนั้นน่ะนะแต่ว่าทางข้อยน่ะมันตัดออกแล้ว
อืม อืมอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้เพิ่นเฮ็ดแต่ตัวทางเรือนนี่ก่อนเอาตัวสองห้องนี่ก่อน
อาๆ เพราะว่ากำตามกำงบนะตามกำลังว่าซั่นซะ
ตามตามกำลังเรามีเนาะ
อาเพิ่นก็เลยตัดออกหั้นนะถ้าว่าเฮ็ดตัวนั้น้ปุ๊บน่ะรวมกันน่ะ
โอ สี่หมื่น
ค่าสร้างน่ะสี่หมื่น
โอ
แต่แต่ตอนแรกน่ะเว้าแต่เฉพาะตอนนี้เพิ่นก็ยังเว้าว่าสี่หมื่นแล้วหั้นนะบัดนี้เพิ่นลดให้
้ โอ
อ่าสามหมื่น้บัดนี้เพิ่มตัวหน้าออกก็ยังสี่หมื่นก็ถือว่า
เป็นสี่หมื่นบัดนี้
อ่าสี่หมื่นทั้งหมดน่ะแล้วทั้งหมดน่ะสี่หมื่น
คันเราต่ออีกมันก็บ่ได้เบิดเท่าสี่หมื่นมันก็ต้องเพิ่มกำลังเงินทั้งทั้งลุ่มทั้งทั้งเทิงอีกเนาะ
อ่าอันนี้ยังสี่หมื่นก็ถือว่ายังทั้งได้ก่อทั้งได้เตาะทั้งทั้งได้เกาะอิหยังออกซี้หั้นนะ
อืม อืมแต่ว่าที่แน่ๆคือคิดไว้นี่คือก่อแอวขึ้นแล้วเอาฝาเซอร่ามาแอ้มเอาโอ
แม่น้ๆว่าสิเฮ็ดแนวนั้นว่าซั้นนะ
โอ้โอ้จุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นว่ามาบ่
ไม่อาแม่นๆ ตามแผนเพิ่นก็เพิ่นก็
โอ้
เพิ่นก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้คือกันแหละแต่ว่าแบบแผนืเพิ่นเว้าให้สู่ฟังหั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้แบบว่ามีงบแบบว่า
อ ม อืมๆ อืมความคิดของเพิ่นออกมาก่อน
ให้แบบ อาเพิ่นคิดไว้ก่อนซี้นะเพิ่นก็
เออๆๆ
อาศัยว่าอ่าเงินเดือนเงินหยังออกคือกันจั่งช่วยเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นๆเราก็เข้าใจอยู่
บ่แม่นว่าเพิ่นสินูนตึ้มๆมาให้พอเด้อซี้หั้นนะมันบ่แม่นแนวนั้น
แม่นๆ <laughs> เราก็เข้าใจอยู่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้
มันก็ต้องใช้เวลาแม่นบ่ล่ะเนาะเพื่อเพื่อสิ
เพิ่นก็จิตใจบุญเพิ่นอยากช่วยเนาะ
เออ อาเพิ่นก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้เพิ่นก็
เพิ่นอยากบิอยากแบ่งหั้นแหละเพิ่นอยากแบ่งอยากปัน
เพิ่นจั่งว่าเออถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยเท่านั้นเท่านี้ก็แฮ่งดีซี้หั้นนะ
อ
ก็บ่ได้ว่าสิรับ
ืม
อ่าผู้ใดผู้หนึ่งผู้เดียวซี้หั้นนะผู้ใดช่วยเข้ามาเท่าใดก็แฮ่งดีอ่าผู้นั้นมีอย่างหนึ่งผู้นี้มีอย่างหนึ่งก็แฮ่งดีแบบเราช่วยได้บ่สิ่งหั้นแหละ
อืม อ๋อๆๆๆ อ๋อ
อ่าถ้าว่าผู้ใดมีหยังก็มาแจ้งกันว่าเออมีอย่างนี้อย่างนี้หั้นนะ
<coughs> ใส่กันเนาะผู้เล็กผู้น้อยใส่กันก็พอไหวเนาะ
อ่า แม่นถ้าว่าถ้าว่ามันบ่มีเราก็อาจจะได้สั่งเครื่องตามงบประ
เอาตามงบ
ตามที่เรามีแล้วก็ไว้ก่อนซี้นะจักมื้อใดสิแล้วก็เบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม เราก็มันบ่แน่บ่นอนเด้ตัวนี้เนาะมันขึ้นอยู่กับเงินกับผู้ใหญ่เพิ่นคือกัน
อา <chuckles> แม่นแม่นแม่นเราก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วไวอยู่แหล้วแต่ว่างบมันบ่พอเราก็ไปบ่ได้คือเก่าหั้นนะ
แม่น แม่น
คือเราก็ก็ก็อันตามอิงตามงบว่าซั้นซะ
แม่น
อา
ข้อยเข้าใจอยู่ตัวนี้เรื่องเวียกเรื่องงานตัวนี้เนาะมันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เบิดแต่เรามีแต่เป็นอันตัวแทนให้เพิ่นซื่อๆแม่น
แม่น แม่นเพราะว่าเราก็บ่ได้มีเงินเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่เงินสิเติมน้ำมันมาแต่ละมื้อนี่ยังอุกอยู่นี่ก็
<laughs> เรา <coughs> ก็ ก็ยังผู้ใหญ่เพิ่นให้มาบางครั้งก็เนาะ
อาบางครั้งก็ผู้ใหญ่เพิ่นให้มาบางครั้งก็เงินในกระเป๋าเจ้าของนี่แหละเติมเองพี่น้องเอ้ย
แม่นน่ะแหล้วบัดเพิ่นบ่ให้ก็เงินเรานี่แหล้วรถแนวเราขับมาเนาะ
<laughs> เอาเฮ็ดแหล้วเนาะรถเราเนาะ
แม่นเพิ่นก็ให้แม่น
<laughs> ก็สิท่าให้แต่เพิ่นเติมให้ก็มันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นก็ให้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะ
บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องได้รับผิดชอบตัวเองเนาะ
โดย
อ่าคือเพิ่นช่วยเพิ่นก็ช่วยในส่วนที่เพิ่นช่วยแม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่นเพิ่นก็ให้ในส่วนที่เพิ่นอยากให้
อ่าบ่ว่าเพิ่นสิมารับผิดชอบให้เราเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้
ลางเทื่อเพิ่นให้มาซะเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ให้เราซะพันหนึ่งจ้ะเราก็เติมเบิดจำนวนนั้นเราก็เติมเองแล้วบัดนี้
อา แม่นๆแต่ว่าเว้าเว้าสู่ฟังเว้าเพลงมันสู่ฟังว่าว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้หั้นนะ
แม่นเพิ่นสิให้เราตลอด โดย โอ้แม่นแม่นได้บ่แสนนี่บางครั้งนี่
ฮะ
เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็เข้าใจบางท่านก็บ่เข้าใจ
มีแต่ว่า
บางท่านแฮ่งคักเว้าว่าโอ้ว่าเฮานี่ไปตั๋วไปต้มเอาเงินผู้ใหญ่จนหั่งจนมีก็ยังมีเดะ
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป๊าไผสิไปตั๋ว
ผู้ใดบ่มาเฮ็ดด้วยตัวเองน่ะบ่รู้ดอกพี่น้องเอ้ยคันอยากเฮ็ดคันอยากรู้จักก็มาเฮ็ดด้วยตัวเองจั่งสิรู้จัก
แม่น ต้มเอาเงินผู้ใหญ่จนหั่งจนมีไปตั๋วเอาเงินมาแบบสินะป๊าข้อยว่า
อ่า บางเทื่อบางทีเราก็เอาเงิน YouTube เรานี่หมุนไปก่อนแต่ละเดือนน่ะเพื่อว่าไปไปเต้นไปแล่นให้เพิ่นก่อนบางเทื่อน่ะอันนี้คืออ่าบางเทื่อเงินเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันเด้จ้ะมันหมุนบ่ทันเนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่น แม่น เพิ่นบอกให้จั่งเทื่อเราก็เอาเงินเราออกก่อนก็มีเนาะ
อ่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายกว่า อ่าบ่แม่นว่าสิในส่วนเพิ่นให้เพิ่นก็ให้แต่ว่าอ่าเพิ่นก็ให้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าแต่ว่ามัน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 บ่
แม่นโอ้โอ้ ลางเทื่อเพิ่นเว้ามานี่มันก็
มันหมุนบ่ทันบางเทื่อก็
มัน
มีแต่ว่า <laughs> มีแต่ว่าเราเอาเงินผู้ใหญ่ติ
แว่นเพิ่นเอาไปตั๋วไปต้มเอาเงินผู้ใหญ่อะหากข้อยว่าผู้เพิ่นเว้านี่เพิ่นเคยตั๋วเอาเงินคนจักเนาะ
<laughs> โอ้ ย มันมันสิตั๋วบ่ได้ดอกเพราะว่าเงินคำเพิ่นผู้เพิ่นให้เพิ่นเป็นผู้ฝากมาเอง
เนาะว่าซี้ แม่น ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นให้เราน่ะเพิ่นเข้าใจ
เออเราก็ เราก็คุยกันอยู่เนาะอา
ผู้ที่เพิ่นบ่รับรู้นำเรามีแต่ว่าเราเอาเงินผู้ใหญ่อืม
บ่มีไผรู้รู้ดีกันเราเราคุยกันอยู่แล้วกับผู้ใหญ่น่ะเออ
แม่น แม่น
เราก่อนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราต้องคุยกันกับ
ผู้เพิ่นบ่ได้ออกเงินน่ะไปเดือดร้อนแทนผู้ใหญ่เดะผู้เพิ่นออกเงินนี่เพิ่นเข้าใจเราเนาะ
เออ เพราะว่าก่อนเราสิ ก่อนเราสิลงมือเฮ็ดอันนั้นนี้เราก็ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนแม่นบ่ล่ะว่า
แม่น แม่น
อ่ามันมันต้องวางแผนทุกอย่างก่อนน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันจะเอาเงินเพิ่นมาบ่ได้ตัวที่เพิ่นให้เราก็ได้
แม่นเพื่อเรา แม่น
เราก็เอามาเติมน้ำมันน้ำมันมาแต่ตัวที่เพิ่นบ่ให้เราก็เอาบ่ได้แม่นบ่ล่ะมันมันจำกัดเด้สมมุติว่าเออจำกัดในส่วนนี้เราสิไป
แม่น บาง แม่น แม่น
สิเอาไปได้ได้น่ะ
แม่นบ่ได้บ่ได้ข้อยเชื่อข้อยน่ะบ่แซ่นเนาะข้อยเชื่อเรา
อ่าเราเอาไปปึ๊บเราก็เป็นหนี้โลดแหล้วเออ อา อันนี้คือเราเว้าในความจริงเด้
อืม
อา
<laughs>
จั่งว่าหลายคนหลายความคิดเนาะ
แต่เราก็ห้าม เราห้ามบ่ได้เดะความคิดเพิ่นน่ะก็เว้าถึงดอกว่าเนาะ
อา แต่แล้วเราก็เฮ็ด เราก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม แม่น เราก็เฮ็ดตามคำสั่งผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดเราก็เฮ็ดผู้ใหญ่บ่ให้เฮ็ดเราก็เซาเนาะเพราะว่าเราเอาเงินเพิ่นอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น <laughs>
<laughs>
เราแฮ่งอยากให้เพิ่นไล่เนาะผู้เอามาช่วยก็ให้เพิ่นไล่เราเราสิไปเออไปเอาเงินเอาคำโอ้เป็นไปบ่ได้ดอก
แม่น แม่น โด ย โดยเนาะแต่ว่าเราบิออกไปหน่อยหนึ่งเราสิเอาไสมาแทนน่ะนะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
อืมลางเทื่อเงินเพิ่นมาให้เราอ้านี่เด้อข้อยให้คันเราเอาเงินจำนวนเพิ่นไปใช้เดะเราสิเอาเงินไสไปเฮ็ดบัดนี้เนาะโอ้
โอ้มันหลายคนคือว่าแหละมันก็เนาะหลายคน
<laughs> หลายคนหลายความคิด
อาก็ห้ามเพิ่นบ่ได้หั้นแหละ
อืม คนคือกันแต่ความคิดมันก็บ่คือกันก็อย่าแหละ
แต่ก็อย่าแหละพี่น้องเราก็เฮ็ดตาม เพิ่นบอกหั้นแหละเฮ็ดเฮ็ดตามจุดประสงค์เพิ่นบอกผู้ใหญ่เพิ่นบอกหั้นแหละ
อืม เราก็ทำตามผู้ใหญ่เพิ่นตะทำตามเจ้าของเงินเพิ่นเนาะ
อา โดย
แม่นว่าสลีเลานั่งฟังเลาว่าโอ้เลาว่าเป็นไปบ่ได้ดอกเลาว่า <laughs>
<laughs> เนาะ
อาซะตามนั้นแหละเนาะบ่แสนเนาะทางข้อยก็ถ้าว่ามีหยังก็สิแจ้งให้รู้อยู่อืมไปก็ได้
โดยๆๆ มีหยังก็มาสมทบกันนั่นน่ะคือข้อยเว้าหั้นแหละมันมันเรือนเพิ่นสิแล้วเป็นหลังมันบ่สิน้อยๆเนาะแต่ว่า
โดย บ่ได้น้อยใด
คือบ่ได้นั่นนะมันมีมีทางใดก็คือมา <coughs> มาสมทบกันเลยซี้นะทางใดก็แล้วแต่ที่ว่าเข้ามาน่ะ
คือคือแบบนี้ได้นี่อย่างไล่ต่ำไว้นี่ได้โลดสองแสนนี่
สองสองปลายพู้นแหละ
แม่นเอาไล่ต่ำนี่สองแสนไปคันสิพอบัดนี้ค่าสร้างเจ้าได้ตัดออกไปสามหมื่นนี่
ทั้งค่าสร้างค่าหยัง ค่าสร้างค่าเครื่องนั่นนี่นู่นนี่นั่น
เนาะ บัดนี้หลังคามันอีกบัดนี้เอ้าจะไล่ไปแต่ละขั้นตอนมันบ่ได้เบิดน้อยๆ
อ่า แต่ว่าหลังแต่ว่าตัวสังกะสีน่ะมีมีผู้ใหญ่เพิ่นรับไว้แล้วตัว
โอ้
อีกส่วนหนึ่งตัวสังกะสีน่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้อีกส่วนหนึ่ง
อ่าแต่ว่าก็บ่ได้ฮอดขั้นตอนนั้น
อ๋อ ฮอดขั้นตอนก่อนเนาะ
สังกะสีน่ะแต่ว่ายังตอนนี้ก็ยัง
แต่แต่แต่รู้ว่ามีแล้วเนาะ
อ่าแต่ว่าไม้น่ะยังแต่ไม้นะเดี๋ยวหลักเนี่ย
อืมยังแต่ไม้
ไม้ไม้โซล่านำแน่น่ะไม้โซล่าก็ยังบ่ได้มีได
ไม้โซล่าก็ตับหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเนาะ
อ่าแต่ว่าไม้เส้นนี่ก็ ไม้เส้นนี่ก็สมทบกันน่ะนะมันมันก็หนักอยู่แล้วจ้ะบุญคือว่าวงวงกบว่าไงก็ได้เอาเป็นวงกบว่าไงก็ได้
อ๋อ หนัก หนัก เจ้ามาไล่วงกบวงหนึ่งมันก็ยังสองแสนปลายแล้วว่าแสนเอ้ย
อ่า เอาวงกบแต่ว่าเราแต่ว่าสมมุติว่าข้อยมีไม้เนาะเจ้ามีวงกบก็ดี
เนาะ อืม
วงกบนี่ก็ห้าวงเอาเอาวงปล้องเดียวก็คือบ่สิ่ง
วงเดียวเนาะหันก็สองแสนห้าผู้บ่แม่นบ่
อ่าวงเดียวก็คือบ่สิ่งน่ะ มันจะมันจะโอเคกว่ามันงามกว่าไปคือบ่สิ่งนี่นะคันว่าผู้ใดมีก็เอาซื้อแบบนั้นมา
มันงามได อื มอืมๆๆวงน้อยนี่ห้าวง
แต่ว่า อ่าวง
วงใหญ่นี่สอง
อ่าวงวงวงห้าวงแล้วก็
วงยืนสอง
อ่าวงวงประตูอ่าออกออกเรือนครัวเด้อ่าวงหนึ่งแล้วก็วงวงใหญ่วงหนึ่ง
หนึ่งประตูคู่หนึ่ง โอ้โอ้ๆรวมแล้วก็เป็นเจ็ดเนาะ
อ่า ประมาณนั้น แม่นแม่น
โอ้ๆ
ตัวนี้ยังบ่มีนะคันสมมุติว่าเจ้ามีมีวงกบเนาะข้อยมีไม้ซี้ก็มันก็เอ่อก็
ตัวนั้นก็ อืม ช่วยกันเนาะ
ก็ช่วยกันซี้นะมันก็
โอ้
เพิ่มไปอีกเนาะอ่า
โดยโดยโดย แม่นๆแต่แต่ก็ยังดีได้ที่ว่าได้ค่าสร้างมาจ้างไว้แล้วครึ่งหนึ่ง
แบบนั้นก็ได้ ข้อยก็
นี่ยังดี
ข้อยก็ เว้าไปหลายแล้วนะสมมุติเว้าไปหลายก็มันจักสิเว้าจักหน่อยสิว่าอ่านั่นโพดนั่นนะ
<laughs> แม่น เอ้าอันนี้เจ้าก็เว้านำข้อยเนาะอันนั้นเจ้าก็เว้านำเจ้า
อา
<laughs> จักเทื่อ เอฟซี
<laughs>
ข้อยเด้ซะเพิ่นอยากรู้ <laughs>
อา ข้อยเว้าไปหลายแล้วก็เลยว่าจักหน่อยสิว่าเอ้าคือบ่ได้หานั่นนะ
คือเว้าดุแท้ว่าแสนติ
เออข้อยก็เลยแบบว่าเอ้าแล้วแต่ผู้ใดสิคิดเห็นหั้นนะ
แม่นแล้วแต่ผู้เพิ่นมีใจศรัทธาเนาะ
อา อาแม่นๆแล้วแต่ผู้ใดคิดเห็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคสบ่แสนเอ้ยโดยโดยโดยโอเค ขอบใจทั้งบ่แสนหลายๆเด้อบ่แสนเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยสะบุญ
โดยโดย
เอาคือเว้าแล้วมีหยังก็มาแจ้งโลดเด้อสะบุญเด้อ
โดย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 
โดยโดยโดย
อ่าๆพี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้ออย่าลืม
โดยสบายดี
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทั้งเพิ่นเจาะน้ำเจาะในสำเร็จทั้งสมบุญก็ได้คุยกับทั้งบ่แสนเพิ่นเนาะจังใดสำหรับคลิปนี้สมบุญก็สิขอตัวลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนดีใจนำทางบ่าวสวนแล้วน้ำก็ได้แล้วบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วโอ้ตัวคักอีหลีบัดนี้คักกว่าฮอดกระต๊อบเก่าเราแต่กี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดี